แล้วใช่ไหมเนี่ย
จะให้จ่าเอ็มจ่าอาร์ตเหมาเหมาลาบก้อยอยู่
ร้านอาหารเพิ่มมีร้าน
จัดไปพี่
อ๋อได้ครับได้ครับ
<laughs> ไม่ต้องไปซื้อไก่
นี่แหละเปิดเป็นเป็น
เป็นหมูหมูบ่หรืองัว
หมูก่อนช่วงนี้น่ะ
อืม
วัวงดก่อนมีหมูกับ
เป็นหมูเป็นเป็น
วัว
ไก่
ว่าจะทำเป็นลาบ
วัวเดี๋ยวไอ้มีนั่นเนาะ
หมูไก่เป็ด ถ้าใครอยากกินปลาก็สั่งพิเศษ
ปลาเผาลาปลาที่บอก
โอ้ได้การเลยจ้าจ้าอิ่มสิได้
แม่นเข้ากับ เข้ากับแบบว่าโทรสั่งขึ้นมานั่นนี่
หาแนวกินง่ายๆวันนี้เนี่ย
คือจะไม่ได้ว่ามีเมนูยากหรอกอะ
ไปไหว้ไปทางไกลเด้
เออ
ยำหมูยอทอดลูกชิ้นที่เรามีอยู่แล้ว
เออแม่น
บางทีก็อาจจะมีทอดเฟรนช์ฟรายเนาะ
ครับครับ
มันก็คล้ายๆในเมืองบางทีก็อาจจะมีแฮมเบอร์เกอร์อะไรอย่างงี้นะ
เป็นอาหารตามสั่งบ่หรือเป็น
มอมอมอไม่ใช่
บอบอบอ
มันเหมือนแบบมีเป็นกินกาแฟแล้วก็แบบมีกรุบกรุบ
เราไม่ทำอาหาร
อ๋อ
กริบกริบอะไรประมาณนี้นะน
อืม
มันเป็น
ะ
อ่าเสริมเสริม
คาเฟ่เล็กๆอ่ะ
อย่าไปบอกอาหารตามสั่งนะตามสั่งมัน everything เยอะจริงๆนะ
แล้วพวกลาบพวกก้อยล่ะ
ใช่ใช่
ลาบก้อยมันก็แบบแค่
ก็มี
ก้อยกับยำ
อย่างสองอย่างเองไง
จะจะมีเมนูใช่ไหมครับ
ใช่
อืมมีเมนูตามตามเมนู
อืมเมนู แบบ ลาบหมู
อ๋อคล้ายๆแบบเขาราดแกงอย่างประมาณเนี่ย
เออต้มแซ่บ เออลาบหมูต้มแซ่บอย่างนี้นะ
อ๋อ
ยำหมูยอทอดลูกชิ้นอย่างนี้นะ
เรื่อยๆนี่นะครับ
แต่อาหารตามสั่งเราไม่ทำเพราะเราให้กินกับป้าซออาหาร
อ๋อครับ
อืม
ตามสั่งเราเราไม่ไปดึงลูกค้ากัน
ครับครับอ๋อ อ่าอันนี้ก็เป็น
ครับพี่
แต่ว่า
ร้าน
ไม่ยังหลงบอกมารอบนี้หลงบอก
อันนี้ มันเป็นอาหารทาง
นึกว่ามาร้านผิดบอก
บอยเห็นเบิ้งคลิปแล้วนะตั้งใจสิมาเบิ้งอ่ะ
ต่อเติมต่อเติม
อ๋อ แล้วจะเอาหมองกลางเต็นท์อีกบอกจะ
พี่กิทุ่มทุ่มทุนหนึ่งแสนล้านบาทนะครับ
วงการ
เด็กเชละกีบปฏิวงเล็บกีบ
หนึ่งแสนล้านบาทดิ
โอ้งามงามงาม
แต่เอ็มกำลังหาเล็งวันวานมากลางเต็นท์ใช่ไหม
กีบก็คือ
เออ
หาไม่ถูกหาไม่ถูกแล้วตรงกลางเต็นท์
โอ้ถ้ากลาง
ตู้เย็นเอาไว้ไว้หรอวะตู้เย็น
ตู้เย็นตีสิงไปแล้ว
โอ้ยโบมีแล้ว
โปปลดเกษียณแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วตู้เย็นไปแล้ว
โอ้มานอนตะกี้เนาะ
ว่าถ้ากลางกินตรงนี้ได้การนี่สาดเขาเลย
ไม่
เป่าล้านให้วิกิวีนี่มาครับ
นี่เหรอไอ้นอนนี่เหรอ ไอ้ไม่นอนนี่เหรอนะ
ไม่กลางคืนมาว่างนะคะว่างนะคะ
มา
จองล็อกกลางเต็นท์กันได้นะคะกลางคืนนะคะใครใครอยากมาแบบว่าเขาเรียกว่าอย่างมาเฝ้าด้านหน้านี่ได้เลยมากินบรรยากาศ
จองล็อกกลางเต็นท์ มาเป่าข้างนอกพอดี
ได้นะพี่
ใช่
เลยเนาะ
โอ้เต็นอยู่ในรถมีอยู่ด้วยนะ
บ่ได้มีบ่ได้มีกำแพงอ้อมเด้อสามารถเข้าได้เลยตรงนี้นะ open open open
ครับผมโอ้งามงามงาม
กำลังต่อเติมนะครับ
จัดสวนเอาเก้าอี้เอาหยังมาใส่กับสีไข่ขึ้นอยู่จ้า
ครับ
มันก็แบบ
หาต้นไม้สวยๆมาลง
คล้ายๆกาแฟดังเขาเหรอเนาะ
เป็นแบบสั้นลอยเนาะ
ไปกินบรรยากาศ ได้ชั้นลอย
การใหม่เป็นการต่อเติมนะครับเป็นการต่อเติม
มันมีหอคอยด้วยนะจ่าเอ็มหอคอยยังไม่ขึ้นตอนนี้เอาพื้นตรงนี้เสร็จ
ไม่บอกมันกระโดดล่มไหน
ใส่แพะ
ก่อน
มันกระโดดล่ม
เอ้ยแบบบ่
ใหญ่
นะ
สามสิบแปดฟุตนะ
แบบบ่
บอกว่าเป็นหอคอยขึ้นมาเลยน่ะ
อยู่ในแบบพี่พี่พี่วะ
ใช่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 คือตอนนี้นะทำตัวร้านให้เสร็จก่อนแล้วก็หอคอยก็จะขึ้นอยู่มุมนั้นแหละ
อ๋อ
นั่นเองนั่นนั่งร้านนั่นเดี๋ยวหอยคอยก็
ข้างหน้านะครับ
อ๋อ
จะไปคอยหาใครไปหา
ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ
นี่มองหัวนี่เล่นมาหอควาย
เราเอาเล็งมุมที่มันถ่ายเช็คอินไปแล้วมันสวยเด้
แล้วข้าง ข้างหน้านี่คือยังไม่กินนี่ข้างหน้านี่
ระเบียงระเบียง
อืมนี่ไงว่าจะมุมนี้แหละไม่ให้มันไปอะไรมากมายนะ
ระเบียงยื่นนะ ตรงนี้จะมีบันไดขึ้นไหมเนาะ
บันไดขึ้นมาแล้วก็เจอเคาน์เตอร์ขายกาแฟนั่นเคาน์เตอร์ขายกาแฟย้ายลงมาข้างล่าง
อ่า อืม
ครับแล้วก็นี่ก็มุมนั่งเล่นใครอยากก็นั่งมีบาร์นี่ก็นั่งอย่างนี้ละกินกาแฟ
อ๋อ
อืม
อ๋ออันนี้คือมันยังบ่สมบูรณ์แบบเท่ากับ
เนี่ย มันยังไม่สมบูรณ์มัน
เราก็มองไปมีวิวนู้นนะ
เออ
วิวฝั่งนู้น
เห็นพุ่นอีกเห็นองค์ปู่อีก
มีเสาขึ้นมามันก็มีบาร์เด้มันนี่
ข้างหน้ามันจะเป็นระเบียงนั่งหันหน้าออกไป
อ่า
มีบาร์นี่ก็มีบาร์พิงแล้วก็นั่งเอนแล้วก็
มันเป็นระเบียงหย่อนขา
กินกาแฟไปอย่างงี้นะเออ
ระเบียงกั้นเนาะเป็นเหล็กกั้นอ่า
แล้วก็ให้เว้นระยะห่างกันช่วงนี้ก็มันก็กว้างขึ้นเมื่อกี้เนี่ยฝนตกมา
โอ้งามงามงาม
เอาลานเก้าละบันที่เนี่ยนั่นน่ะฟัง
มันจะกระโดด ฮะ
มองมองนอนมองนอน
อยู่เหมือนเดิม
อ๋อ
อยู่เหมือนเดิมเหมือนเดิม
อ๋อแต่สีใหญ่ออกมาข้างหน้าไว้ข้างหน้า
ใช่ให้มันเป็นโซนขายกาแฟ
อ๋อ
โดยตรงอะนะ
ครับครับ
อืมโซนกาแฟ
ส่วนกาแฟ
รองรับหน้าหนาวนี่แหละ
นะ
มีหมูหมูกระทะไหม
แป๊บเดียวก็หนาวเลยเด้ ฮะ
หมูกระทะ
หมูกระทะนะมันมีร้านที่เขาเดลิเวอรี่ขึ้นมาอยู่
อ๋อสั่งได้
วันเออวันก่อนนะเขาก็ยังบอกว่าเอาขึ้นมาไว้แล้วโอ้ยหาเวียใครเนาะแต่ว่าใครอยากได้กินก็มาสั่งได้
อ๋อ
เขาก็วิ่งขึ้น
สั่งที่พี่กิ
เออแม่นเขา
มาส่งเออ
สั่งพี่กิ
คนขายเออ
ใช่ไม่มีชาร์จไม่มีชาร์จ
เขาบ่บ่ต้องซื้อมาก็ได้อ่า
เออบ่บ่ต้องไปซื้อมาโอ้
ไม่ต้องไปซื้อมาเขามีเตามีกระทะมีถ่านให้
อืม
โทร
เรียบร้อย
โอเคโอเค
สั่งได้เลย
อ๋อ
ประชาสัมพันธ์กันนะครับ
มีชุดละร้อยห้าสิบบาทวันนั้นนะเขาก็ขึ้นมาส่งสิบหกชุดนี่แหละเขาพาน
อ่า
โอ
กินอยู่เนี่ย
้
เตาถ่านอะไรเขาก็มีให้พร้อมเขาก็
เตาเขาก็มีทานมีอะไรมา
ถ่านมีให้พร้อมน้ำจิ้มมีผัก
มีมาพร้อมเรียบร้อย
ครบเซตเบิร์ดอ่ะ
ตะเกียบไม่มีแต่ช้อน
อ๋อแต่เราหาเอาเอง
อืม ใช่มันสะดวกขึ้นเด้ทุกวันนี้เนาะ
มัน มันก็ครบไปเรื่อยเนาะ
มันเปลี่ยนไปแล้วมันเป็นชุมชน
แม่นครับแม่นเริ่มเริ่มเริ่ม
แล้วกัปตันอืมกัปตัน
เมืองเป็น ครับครับผมครับผม
ตันสวัสดีครับ
ช่วงนี้ฮอตครับกัปตันครับ
ครับผม
กลับแล้วเหรอ
ช็อต
กลับเลยครับ
โอ้โห
ได้เวลาแล้ว
กลับเร็วครับ
โอเคครับ
เวลาแล้ว
มุมไหน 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 เอาดีๆมุมไหน
เอากลางลานเลยครับ
กัปตัน กัปตันเล็งมุมเหรอเล็งมุมเหรอ
ร้าน เลี้ยงมุมร้านเลี้ยงมุมร้าน
เลือกมุมหรือยัง
อืม โอโอเคครับก็เจอกันครับ
ครับครับ โชคดีไพ่เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวจะฝากซื้อนั่นอยู่แถวท่าตุพนมนะอะไรนะห่อใบตองนะ
กะละแม
ให้ช่างแน่งมาเป็นลูกน้องแหนะ
อันนี้นะครับ
อ๋อดูคลิปอยู่ <laughs> จ่าเอ็มดูคลิปจ่าเอ็มเหรอจ้าสวัสดีสวัสดี
เพิ่งมาถึง ครับ มาเบิ่งห่านหนึ่งแสนล้านครับ
อัน
ห้านห้านกาแฟบ่แม่นละห้านหมอลำเด้อ
แม่จำลองมาผัดอยากมาหมอลำใส่นี่เปล่าวะเฮ็ดท่านหมอลำมาเปล่าวะ
เออ
อ้าว
มันต้องขึ้น ต้องงานล้านต้องงานล้านเนอะ
ลำขายกาแฟพร้อมละ
จะไปหาโคโยตี้ขึ้นมาจากคนสองคนอยู่มือเปิดร้านน่ะ
ครับ คือวะ
คือคือคือแล้วสิแลกเงินมาไป้
โอ
แล้วพี่สิถึกสิเป็นประเด็นว่ายังพันเอาโคโยตี้มาลงมือเปิดร้านเนี่ย
ภาษาเอมเหรอเอามาเนาะเอม entertain ได้ entertain ได้
โคโยตี้บ่ได้จะเอาพิตตี้มาคนเนาะ
พีอาร์เนาะ
พี อาร์พีอาร์
เอาพิตตี้มาจากสองคน
โอ้รายการเหรอจะอ่านกันมาเกาะอยู่นี่เหรอ
ข้าวใหม่ปลามันอยู่ยังไม่ได้เลย
โอเคนะครับ นี่ครับมาอัปเดตร้านพี่กินะครับ ดูตั้งแต่อยู่อุดรแล้วครับ เล็งแล้วเล็งอีกว่ามาถึงต้องมาหา
ครับหลงเลยเนาะมารอบนี้เนาะ
ขยายขยายขยาย
เอออีกจักมือครับประมาณสี่เสร็จคิดไว้
กะว่านะวันนี้น่าพื้นเสร็จเพราะเมื่อวานนี้เอาหลังคา
อืม
มันทีนี้มันก็ต้องบิวภายในอีกเนาะแบบแต่ก็ตามงบประมาณนั่นแหละ เราไม่ได้มีงบเยอะ
สิ้นเดือนสิ้นเดือน
ไป
ฮะ
สิ้นเดือน
รีบเปิดอยู่อาทิตย์หน้าก็เปิดแล้ว
อ๋ออาทิตย์หน้า
อืม ต้องรีบเปิดรีบขายหาตังค์ไปซื้ออุปกรณ์มาเพิ่มดิ
มันเป็นอะไร
หยุดนานไม่ได้
ขออนุญาตเหยียบเลยด้วยเนี่ย
แผ่นบีว่าแผ่นบีว่า
แน่นเถอะเนาะ
แน่นค่ะแน่นแน่นแน่น
แน่นกว่าตัวดำๆนั้นเนาะ
โอ้
แน่นค่ะแน่นโยน
อู้ ดีกว่าตัวดำๆนั้นแน่นกว่า
เต้นได้เวลาเนี่ย
ฮะ
ได้ได้ได้มันรับน้ำหนักดีอยู่
แผ่นละเท่าไหร่อีก
แผ่นละเกือบเจ็ดร้อยบาท
แผ่นละหกร้อยเจ็ดสิบบาท
โอ้มันหนาเนาะมันหนา
มันหนาสิบแปดมิล
ขนาด สิบหกมิล
โอ้
จ้ะ
สิบหก มิล สิบสอง มิล ยี่สิบ มิล
หนาตึงเลย
งานนี้
โอ้
เนาะ
เขาคิดว่าจะเอา
อาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าจะเปิดตัวเต็มรูปแบบ
Grand Opening
ใช่ ต้องไปหาคุยกับพิตตี้จะสองคนก่อนที่ขึ้นมาให้บอเท่านั้นแหละ
ยูสกลมาครับ
แมนแมนต้องไปหาเด็กๆทีมงานสกอน
ได้รับกล้องจะไว้อยู่หรือวะ
อาถาน
<laughs> หาทีมงานมาให้สกอนจากสองคน เอามาเปิดร้าน
บอล
เอ๊ะมากี่วันเนี่ยวันจันทร์กลับบ่อหรือวันอาทิตย์
อาทิตย์
อ๋อ
อาทิตย์บ่ายๆคือเก่าครับ
อือฮึ
โอ้โหปู ลงแล้วมัน
โล่งเด่น
ป้าไอ้เดี๋ยวยังเรียนห้างหมด
ครับครับครับ
เจ๋ง ไปไหนมาครับ
มาจากบ้าน
ฮะ จำได้ป่ะเนี่ย
จำได้ครับ
ใคร
พี่จะเอ็ม
น่าเจ๋งรู้จักว่าเจ๋ง เจ๋งไม่รู้จักพี่หรอก
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักเป็นไงเจ๋ง แม่ไปไหนเจ๋ง
ไม่อยู่บ้านยาย
ไม่ไม่ได้มาบ่
ไม่
โอเคนะครับ นี่เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับ เมื่อกี้ก็ได้เข้าไปหาลุงแล้วนะอยู่ข้างในลุงกำลังตัดเล็บอยู่ โอเคนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ